ปัญหากองทุนหมู่บ้านเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เกิดขึ้นกับชาวบ้านในอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากที่บางคนไปกู้เงินกองทุนหลักหมื่น แต่พอมาดูอีกทีเจอทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ค่าปรับยอดที่ต้องชำระพุ่งสูงหลายแสนบาทเลยครับ ชาวบ้านปราสาทเทพสถิตตำบลช่อปากาอำเภอชำนิที่บุรีรัมย์เดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอชำนิเพื่อขอให้นายอำเภอช่วยเหลือครับพวกเขาอ้างว่ากำลังเดือดร้อน เพราะว่ากองทุนหมู่บ้านเรียกเก็บหนี้ที่ค้างชำระ โดยให้ชำระทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี รวมทั้งเบี้ยปรับผิดนัดชำระอีกร้อยละหนึ่งบาทต่อวัน ทำให้ชาวบ้านที่มียอดเงินกู้เนี่ยนะครับ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาท ก็กลายเป็นหนี้ สามแสนถึงสี่แสน บาทเลยครับ แต่พอชาวบ้านเดินทางไปถึงที่ว่าการอำเภอเจ้าหน้าที่แจ้งว่าในอำเภอติดภารกิจ จึงได้ไปสอบถามที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอชำนิแทนเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าจริงๆเรื่องนี้เคยรับเรื่องเอาไว้แล้ว แต่เป็นหน้าที่ของกลุ่มงานพัฒนาชุมชนดูแลรับผิดชอบ จึงแนะนำให้ชาวบ้านไปพบกับกลุ่มงานพัฒนาชุมชน ชาวบ้านก็ลงไปพบกับกลุ่มพัฒนาชุมชนครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอชั้นหนึ่ง กลับได้รับแจ้งว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหน่วยงานพัฒนาชุมชน ให้ไปแจ้งนู่นเลยศูนย์ดำรงธรรมชั้นสองอ่ะสรุปชาวบ้านก็งงนะครับว่าจะให้ไปพบใครกันแน่ ท้ายที่สุดก็ได้รับคำตอบครับว่าเดี๋ยวทางอำเภอจะแจ้งให้ทราบอีกทีและจะนัดให้มาพบ หรือว่าจะไปลงพื้นที่วันไหนอีกครั้ง ชาวบ้านก็เลยเดินทางกลับ แต่ก็ผิดหวังอยู่เหมือนกันครับ ทางนางอัมพรลุมวงตัวแทนชาวบ้านบอกว่าอยากให้นายอำเภอช่วยเหลือเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย เพราะพวกเขามองว่าการเรียกเก็บค่าปรับร้อยละหนึ่งบาทต่อวันเนี่ยร้อยละหนึ่งต่อวันสูงเกินไปทำให้บางคนกู้เงินหลักหมื่นบาท แต่ว่าโดนเรียกเก็บเงินสูงถึง สามถึงสี่แสนบาทแต่เมื่อมาถึงก็รู้สึกผิดหวังเพราะว่าเจ้าหน้าที่โยนกันไปโยนกันมา และไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะครับ นักข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามนายโชคชัยสว่างรัตน์ในอำเภอชำนิ เบื้องต้นได้รับข้อมูลมาว่า ตอนนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางชาวบ้านแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล และเตรียมจะลงพื้นที่ไปพบกับชาวบ้านเลย รวมทั้งนัดทางคณะกรรมการมาร่วมพูดคุยไกล่เกลี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมีการกำหนดอีกครั้งหนึ่งครับ